สวัสดีครับ ผม เพทายจรกระโทกนายอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ วันนี้นะครับเราก็จะ ได้มีกรณีศึกษานะครับเกี่ยวกับการช่วยเหลือนะครับผู้ ที่ประสบปัญหา ด้านครัวเรือนเปราะบางนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะครับอำเภอศรีบุญเรืองนะครับได้ จัดทีม นักบริหารการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปอบรมที่ศจพ.อุดรธานีนะครับเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมานะครับจากการไป อบรมในครั้งนั้นนะครับทำให้เรารู้ว่า อำเภอศรีบุญเรืองของเรานะครับมีปัญหาสำคัญและจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องการการแก้ไขนะครับหลักๆนะครับมีอยู่5ปัญหาด้วยกัน ปัญหาที่1ก็คือปัญหายาเสพติด ปัญหาที่2นะครับ ก็คือปัญหาความยากจนโดยเฉพาะหนี้สินภาคประชาชนนะครับ ปัญหาที่3ก็ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับที่ เป็นมลพิษนะไม่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของ สิ่งมีชีวิตนะครับ ปัญหาที่5ก็คือปัญหาเด็กและเยาวชนนะครับ รวมกลุ่มกัน สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับไม่ว่าจะเป็น ชอบติดเกมนะครับติดยาอะไรลักษณะแบบนี้ จากปัญหาทั้ง5ปัญหานั้นเราจะเห็นว่าต้นตอสำคัญจริงๆนะครับ ล้วนมาจากคนนะครับทั้งสิ้น จากปัญหาตรงนี้เองนะครับ ทางอำเภอศรีบุญเรืองตระหนักว่าการที่จะแก้ปัญหา ที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นทางนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง สร้างคนให้เป็นคนดีมีคุณภาพ ในตรงนี้นะครับทางอำเภอก็ได้กำหนด โมเดลในการพัฒนาคนนะครับ ภายใต้ชื่อโมเดลศรีบุญเรืองเมืองศรีดีนะครับ โดยมียุทธศาสตร์และเป้าหมายในการที่จะพัฒนา คนศรีบุญเรือง ดีที่1คือต้องการพัฒนาคนศรีบุญเรืองให้เป็นคนที่มีจิตใจดี ดีที่2คือต้องการให้คนศรีบุญเรืองมีสุขภาพร่างกายที่ดี ดีที่3ก็คือต้องการให้เขาอยู่ในสังคม และสิ่งแวดล้อมที่ดี และดีสุดท้ายก็คือ ต้องการให้เขามีเศรษฐกิจดี การนำนโยบายไปขับเคลื่อนนั้นนะครับจะเห็นว่าเราจะมีหน่วยงานนะครับส่วนราชการต่างๆที่จะเป็นเจ้าภาพรับผิดชอบดีต่างๆนะครับอย่างดีที่1เนี่ยเรื่องจิตใจดีเนี่ยก็จะ มีท่านปลัดอาวุโสนะครับเป็นผู้รับผิดชอบในการขับเคลื่อน ดีที่1ส่วนดีที่2เนี่ยเรื่องสุขภาพดีนี่ก็จะมีท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับเป็นเจ้าภาพในการที่จะ ขับเคลื่อนในเรื่องของสุขภาพ ดีที่ 3 ก็คือสังคมและสิ่งแวดล้อมดีก็จะมีท่านผู้กำกับนะครับ เป็นผู้ที่จะเป็นเจ้าภาพในการขับเคลื่อน ดีที่ 4 เศรษฐกิจดีก็จะมีท่านพนักงานอำเภอนะครับ จะเป็นเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อน ในส่วนของ ครัวเรือนนะครับที่ ยากจนนะโดยเฉพาะกลุ่มคนพิการนะครับกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ด้อยโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ สร้างค่านิยมของคนในสังคมนะครับให้ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยเฉพาะถ้าเราต้องการที่ให้คนศรีบุญเรืองเป็นคนดีแล้วนะฮะมันก็จะต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูล แล้วก็เสียสละแบ่งปันซึ่งกันและกัน ในส่วนตรงนี้เองนะครับเรา ได้มีทีมนะครับลงไปเยี่ยมครัวเรือนเปราะบางต่างๆนะครับ กลุ่มต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม คนยากคนจน กลุ่มผู้ด้อยโอกาสนะครับ กลุ่มพวกผู้พิการ กลุ่มผู้สูงอายุนะพวกนี้เนี่ยนะเราเห็นว่ามันมีความสำคัญ เราจะต้องลงไปช่วย เขาให้เขาสามารถที่จะ มีชีวิตอยู่นะครับในคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้กันนะครับ ต้องขอขอบคุณ7ภาคีเครือข่ายนะครับที่ ช่วยในการขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหา ความยากจนนะครับ ตามศจพ.ศรีบุญเรืองนะครับที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนโดยนำโมเดลศรีบุญเรืองเมืองสีดีมาขับเคลื่อน ในส่วนของ กรณีตัวอย่างนะครับที่เราได้ ลงไปพัฒนาคนนะครับโดยเฉพาะในกรณีรายของ นางบัวทองดาวงเนี่ยนะครับเราก็ใช้หลักการพัฒนาคนนะครับตามศจพ.อ.ที่กำหนดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการขั้นตอนแรกก็คือเราได้ไปพบปะพูดคุยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า เขาต้องการอะไร ปรับทัศนคติเขานะครับตอนแรกเนี่ย เขาเหมือนกับจะเขาผมไปแจกข้าวครั้งที่หนึ่งนะครับเขาก็บอกว่า กินไม่กี่วันก็หมดนะครับพอครั้งที่สองผมเอาถุงยังชีพไปให้ เขาก็บอกว่า อีกไม่กี่วันก็หมดผมก็บอกเฮ้ย มันจะรอคนมาแจกไม่ได้ นะครับผม เอาปลามาให้คุณอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันคุณต้องรู้จักจับปลากินเอง เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรเป็นบ้างเขาก็เลยบอกเขาทำอาหารเป็นเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองเนี่ยเราก็เลยมาปรับทัศนคติจูนเข้าหากันนะครับก็ใช้หลัก4ทอนั่นแหละครับก็คือทัศนคติพอปรับทัศนคติเขาได้ก็คือเขาอยากที่จะ มารู้วิธีการจับปลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูว่าเขามีทักษะอะไร ก็ทักษะที่ได้ก็คือเอาเขาทำอาหารเก่งทำอาหารอร่อยก็เอาทักษะของเขามาถ้างั้นเดี๋ยวเปิดร้านอาหาร เพราะฉะนั้นก็ทอที่2นะครับคือทักษะก็สำคัญนะครับในการพัฒนาคน ทอที่3ก็คือเรื่องของ ทรัพยากร ก็อย่างที่บอกก็คือหลังจากที่เขาอยากทำแล้วเราก็ไประดมทุนนะครับระดมทุนแป๊บเดียวนะครับใช้เงินไม่เยอะ 3-4 หมื่นนะครับ แต่มันสามารถสร้างคนให้สามารถลืมตาอ้าปากได้เนี่ยผมถือว่าพวกเราที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดร้านน้ำฝนโภชนาเนี่ยนะครับอาหารตามสั่งเนี่ยได้บุญกันไปตามๆกันนะครับได้บุญงานนี้ต้องได้บุญนะครับ ทอที่4นะครับก็เรื่องของทางออก เมื่อคุณน้ำฝนนะครับ ได้ มีอาชีพนะครับมีรายได้เขาก็มี นะครับเงินที่จะเลี้ยงดูครอบครัวของเขา เลี้ยงดูลูกหลานของเขาที่พิการ นะครับไม่จากที่เป็นภาระนะครับก็มายืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ แล้วเมื่อเขายืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ตอนนี้เขาก็ไปช่วยเหลือคนอื่นๆด้วยครับเขาไปช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนรอบข้างเขามาเปิดร้านน้ำกระเจี๊ยบน้ำลำไยร้านอะไรอยู่ข้างๆก็ขายดีอีกเหมือนกัน อันนี้ผมมองว่ามันคือการพัฒนา ที่ยั่งยืนนะครับตามแนวทางที่ศจพ.อ.ศรีบุญเรืองนะครับได้วางในการนำโมเดลศรีบุญเรืองเมืองสีดีมาประกอบ กับนโยบายในการแก้ไขปัญหาความยากจนพัฒนาคนทุกช่วงวัยนะครับตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กลไกของศจพ.มาขับเคลื่อน โดยนำ4ทที่เรียกว่า ทัศนคตินะครับทักษะ ทรัพยากรแล้วก็ทางออกมาปรับใช้นะครับให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนศรีบุญเรืองนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับสังคมของเรานะครับจะน่าอยู่นะครับถ้าพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง คนศรีบุญเรืองนะครับ เมืองแห่งคนดีนะครับเป็นคนมีน้ำใจนะครับมีพร้อมซึ่ง4ดีก็คือจิตใจดี สุขภาพดี สังคมและสิ่งแวดล้อมดีแล้วก็ เศรษฐกิจดีแล้วเราก็จะเป็นคนดีศรีบุญเรือง ตามที่เราตั้งใจไว้ก็ขอขอบคุณท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาณที่นี้ขอบคุณมากครับ
จ้าดีขึ้นจ้าชีวิตดีขึ้นจักหน่อย ดีขึ้นหลายเติบพู้นละว่าจักหน่อยดอก มีความหวังพออยากอันนี้อยู่ต่อสู้ต่อไปอยู่จ้า จ้าขอขอบคุณ ทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นต้นนายอำเภอกับคุณนายจ้าขอบคุณหลายๆที่ช่วยเหลือลูกหลานให้ได้บัตรคนพิการจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
นะคะท่านนายอำเภอที่ให้บอล ขายน้ำดีดีนะอำเภอมาซ้ำมาเปิดให้ผู้ขาน้ำมาละขอขอบพระคุณมากๆนะท่านนายอำเภอกับคุณหญิงด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ